นี่ก็เป็น บริเวณนะที่เราจะมาทำกิจกรรม
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผมนะ วัดสวนป่าริมธารนะครับ
นั้นก็เป็นกลุ่มชาวบ้านนะ
สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับเราตอนนี้นะครับก็
วันนี้ช่อง YouTube นะเสือพาไปนะแล้วก็เสือพามานะก็จะพาทุกท่านนะมาร่วมในกิจกรรม นะเป็นจิตอาสานะฮะ ในการทำความดีนะครับในการอนุรักษ์พื้นป่านั่นเองนะครับซึ่งรายละเอียดในในวันนี้นะพี่เสือยังไม่ทราบนะครับผมนะว่าจะมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างนะครับผม อรอดูกันต่อไปนะฮะติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆตลอดทั้งวันนะครับ สวยงามมากนะฮะสงบ เต็มไปด้วยธรรมชาตินะฮะต้นไม้ รอบๆนะฮะ ตอนนี้ก็เพื่อนๆยูทูบเบอร์เราก็มาถึงกันแล้วนะฮะประมาณยี่สิบกว่าช่องนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับยี่สิบกว่าช่องนะครับ
พี่แดงอยู่ตรงที่เลยมาตรงที่ว่าทางเข้าไปหาตายิตาหน่อยนึงพี่แดงอยู่ขวามือ วัดจะมีประตูรั้วนะฮะวัดป่าหินพานอยู่ขวามือนะครับ ข้ามสะพานตรงป่าอ้อยที่ว่าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปสวน
ตาชาญก็มาด้วยนะครับผมโอ้ ตาชาญมาด้วยนะฮะ
จากไหนครับ
พิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตอ่าธงนะครับเป็นธงเป็นของหมู่บ้านกกอกเลยนะฮะเป็นธงหมู่บ้านกกอกนะฮะ การรับชมเป็นอย่างไรบ้างครับผมชัดเจนดีกดหนึ่งให้หน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่ากลางป่าเลยนะบนภูด้วยนะครับ วัดป่ากลางป่าบนภูเขานะแจ้งผลการรับชมมาหน่อยนะครับ ชัดเจนดีกดหนึ่งนะผลการรับชมเป็นอย่างไรบ้างนะชัดเจนดีกดหนึ่งนะครับขอบคุณทุกท่านนะที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ พี่ก้อยบอกว่าชัดนะฮะคุณหัตถยาคุณจิรายุทธนะฮะ คุณศรีสังวานฮะคุณพร้อมทรัพย์นะฮะขอบคุณครับคุณปอคุณณัฐพรนะฮะขอบคุณนะครับ คุณสุนิสาคุณจิรพรนะฮะขอบคุณครับ คุณพระจันทร์ทอแสงฮะคุณบ้านสร้างโฟนนะสวัสดีครับ คุณจินตนานะคุณสกามโตะนะครับผมคุณลุงชัยคุณจราคุณจุรารัตน์คุณอรวรรณนะผมหนึ่งครับนะฮะขอบคุณครับคุณ จี เจ เอช นะฮะ เจ จี เอช นะสวัสดีครับ เอฟ จี จี บอกชัดขอบคุณครับคุณชัตราพรนะครับขอบคุณครับ
วันนี้ วันนี้พวกเรามาน่ะ คือ วันนี้ผมได้รับเอกสารผมเคยออกมาพูดแล้วครั้งหนึ่ง ผมย้ำว่าให้โทนสีเสื้อเป็นสีขาวดำ สีขาวกางเกงดำ เหลืองกางเกงดำ แล้วก็มาห้อมกางเกงดำ ผมเข้าใจว่าผมบอกกับทุกคนแล้วทุกคนเข้าใจเพราะเราโตกันทุกคนแล้ว เพราะฉะนั้นไปที่ไหนเราต้องเคารพสถานที่ คืองานตรงนี้หัวหน้าเขาต้องการให้ไปออกโทนนี้ นะครับ ส่วนใครที่มีเสื้อจิตอาสาแบบ แม่พีเนี่ยใส่ได้เลยครับกัปตันโอเคครับใช้ได้ พวกเราต้องมีความพร้อมเพราะว่าผมแจ้งก่อนหน้านั้นแล้วเป็นอาทิตย์ นะครับ ไม่ใช่ว่าใครอยากใส่อะไรมาก็ใส่ ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่เขาเข้มงวดมากๆอ่ะ พวกเราจะพลาดโอกาส เข้าใจไหมครับ พวกเราจะพลาดโอกาส ถ้าไม่มีก็บอกผม เนิ่นๆผมจะได้จัดเตรียมให้เนาะ เพราะว่าผมย้ำเสมอว่าต่อไปนะครับ ต่อไปงานที่พวกเราจะต้องทำเนี่ย ผมเชื่อว่าต้องเป็นงานด้านจิตอาสา คือทำช่วยเหลือสังคม ใช่ครับ ขาวดำให้ผู้ใหญ่เป็นตัวอย่างนะดีมากสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตัวเลยครับตัวครับครับสวัสดีครับ
ลุงถอดเสื้อให้บ่าวนกนะฮะ
อย่าลืมว่า อย่าลืมว่าพวกเราเนี่ย มันเหมือนทีมงานเดียวกัน
อ่ารายการเป็นสีชมพู
หนักนิดเบาหน่อยเอาไว้กัน
อาชีพเพื่อความรักแต่ว่ารักธรรมชาติเป็นสีเขียว
เข้าใจไหมพี่นัท ตั้งใจฟังโดยเฉพาะพี่นัทต้องตั้งใจตั้งใจฟังให้เยอะๆโดยพี่นัทอ่ะนะ
ตั้งใจฟัง
ตั้งใจฟังให้เยอะๆ
จัน จันไฟจัน
<laughs> จบแล้วนะตรงนี้นะ
ตั้งไฟจันเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราเจ้าหน้าที่มานะลุง
ใส่เสื้อเท่เลย บ่าวนกใส่เสื้อลุง
กันหน่อยจะยิ้ม
<laughs> ลุงถอดเสื้อให้บ่าวนกใส่นะฮะเพราะบ่าวนกไม่ได้ใส่เสื้อหม้อห้อมหรือเสื้อขาว เสื้อเหลืองมานั่นเองนะครับผม <laughs> น่ารักมากลุงน่ารักมาก
ดีกว่านะ
ยูทูบเบอร์มาหลายช่องเลยนะครับ
นับได้ผมประมาณสามสิบ นับแล้ว
กำลังทยอยทยอยมาเรื่อยๆนะคะ
รวมทั้งหมด
ก็จะไหลมา
วันนี้เรามากันเยอะนะสองสี่หกแปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนะฮะประมาณสามสิบช่องนะครับ วันนี้มาประมาณสามสิบช่องนะครับผมนะนับคร่าวๆแล้วนะครับ ประมาณสามสิบช่องนะฮะวันนี้นะฮะ
ใส่มาห้อมมา
เทียบให้ว่าเสื้อขาวไม่
ขาวดำเหลืองมาเลย
ไม่ถูกเลยพี่เน่ง
ลุงตัดออกแขนมันนะลุง ตัดแขนออก
ตัดแขนคนไม่รู้เขาบอกใส่เสื้อผู้ไทยมาก็ได้ เสื้อขาวผมมีเยอะแยะแต่ผมไม่ แม่พี่เน่งแม่มาเมื่อวานเขาบอกเมื่อวานนี้
ตามป้าแตนไปเถอะเข้าไปที่ศาลานะครับ
มันก็มีเสื้อเทาอยู่ข้างในไม่ไม่ขาว ได้ใส่เสื้อขาวข้างในอยู่ ได้ไหม
เห็นเหมือนเห็นปู่มันนี้ปู่มาครับผมคุณปอนะปู่มาครับ ปู่มันนีมาด้วยครับ
ใส่ไม่ได้หรอก คนละไซส์กันเลย
เกียดมันตกใจแล้วมันหงายท้อง
สวัสดีครับ
มันไม่ใช่ขาว
ดูแลความเรียบร้อย
ทุกแขนมันดิ
โอเคครับทุกคนตาม ตามป้าแตนแล้วก็ทีมทนายสมเกียรติแล้วก็ทุก
ไหนอ่ะ
คนเข้าไปนะครับ
ใช่หนุมานอย่างนี้แหละ
ท่านทนายสมเกียรติก็มาด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้สวย เมื่อวานนี้ก็เข้าไปลองดู ครับสวัสดีครับเป็นไง
ไปขยะยิ้ม โอเคไหมโอเคได้ยัง เข้าใจแล้วใช่ไหม
ตาชาญก็มานะครับตาชาญมี ผ้าพันคอจิตอาสาด้วยนะครับผม
อธิบายให้เราฟังว่าการใช้ป่ายังไงใช้ยังไงถูกถูกทางถูกวิธี เราก็อยากจะอธิบายให้เราฟัง
แม่นบอก
แล้วก็อยากให้เราเผยแพร่
แม่นบอก
ให้กลุ่มยูทูบเบอร์มา อย่างน้อย
เรียกมหนึ่งอยู่ ไปคุยกันทางอื่นทำกองหลาย
โอ้ย กำลังฟังแม่เจ้านี่
เข้าไปคุยกันทางอื่นตาปะเข้าไปคุยกันกันนุ้งกันนิ้งสองคนเข้าปะตาปะ
โอ้ยบ่ อันว่าว่าสิ
กล้องหลายไหมตาเอาเข้าหันหลังเอาหันหลัง
ไม่ลงเลยกดลงเลย
เดี๋ยว
ลงไหล
อัพกล้องคอยเอา
ทนายมาด้วยนะผมทนายสมเกียรติมาด้วย
คุยกันเดี๋ยวคุยกัน นี่กำลังเริ่มผอมพุงยุบแล้วเห็นไหมครับ เขาเมื่อวานผมตกใจมากเขาใส่ชุดเหมือนนักมวยอ่ะเคยเห็นไหม ชุดนักมวยทั้งชุดน่ะ ไปวิ่งจ็อกกิ้งแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มรักษาสุขภาพแล้ว คล้ายๆชุดเออคล้ายๆชุดอวกาศที่ที่เป็นผ้าร่มแบบแบบรีดเหงื่อ พุงยุบนะผมว่ายุบนะ
ยุบ
เราเล่นนะ
พี่ดัมมี่จะเข้า challenge เกาหลี
เออ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่